อร่อย น้ำสูงทางนี้สวยที่สุดต้องหมุนลายขวาง มันจะหมุนเป็นรหัสวิทย์ น้ำจะผลักเสมอฝั่งที่น้ำทะลักคือฝั่งสูงฝั่งที่น้ำทะลักคือฝั่งบ้าน ฝั่งบ้านจะต้องสูง
แล้วผมจะรู้ได้ไงฝั่งไหนฝั่งสูง
น้ำจะทะลักฝั่งที่สูง
บ้านไงฝั่งออฟฟิศไงฝั่งหันหน้าอันนี้คือข้างหน้าออฟฟิศอันนี้ก็คือฝั่ง
ฝั่งที่น้ำทะลักทีนี้นะอ่ะ อย่างที่บอกอ่ะบ่าแปดเหลี่ยมแปลว่าโป๊ยเซียนเอาไว้กันภัยแช่น้ำหมายถึงความสมบูรณ์มั่งมีแต่อย่าแช่มิดแปดเหลี่ยมเพราะมันจะปิดโป๊ยเซียน ทีนี้ลูกขยับเท่ากับเรียกทรัพย์เรียกโชคเพราะฉะนั้น ลูกต้องหมุนออกเพื่อเรียกทรัพย์เรียกโชค
หน้าออฟฟิศถูกไหม
ใช่ถ้าเป็นอย่างนี้นี่คือหน้าออฟฟิศ
นี่เขาบอกว่ามันหมุนกลับมานี่ไงเข้ามาไง
นี่คือตัวออฟฟิศ มันกวักมันโกยเข้ามาครับลูกต้องหมุนออกหมุนเข้าซินแสให้ดูที่น้ำ เพราะฮวงจุ้ยหมายถึงลมกับน้ำ ลมเข้าบ้านสุขภาพแข็งแรงน้ำเข้าบ้านสมบูรณ์มั่งมีเพราะฉะนั้นโกยน้ำเข้ามาอย่างเดียวทีนี้สมมุติแล้วว่า ฝั่งเนี้ยเป็นออฟฟิศและ
ฝั่งนี้ดิ
ไม่สมมุติเอาเลยหลับตานึกตรงนี้ออฟฟิศอันนี้เป็นถนนแล้ว
อ๋อ อ๋อครับครับ อ่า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 
ดูนะดูนะ สาเหตุที่ต้องให้อิฐไป
จะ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 ปรับแล้วนะครับจะปรับแล้วจะปรับแล้ว
สาเหตุที่ต้องให้อิฐไป
เฮ้ยพี่โดมมาดูแล้วปรับยังไงแล้ว
อ่าเก่งนะถ้าใครทำได้อ่ะรอ
มัน อืม
ดูนะ ตอนนี้ตรงนี้สูงเรากดฝั่งนี้เพราะเราลองแหวนไว้หนุนฝั่งนี้แบ่งน้ำไปฝั่งนี้ฮะครึ่งหนึ่งดูนะ เดาเอาว่าเนี่ยเราดูฐานขอบน้ำเห็นไหม เอาประมาณแค่นี้ก่อนแบ่งไปครึ่งหนึ่งแล้วแล้วจับ ลายไหนช่างเขาแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน อย่างเงี้ยลูกจะหมุนสเปซสปะหรือไม่หมุนเลยถ้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกจะสั่นแล้วลอยอยู่ที่ หนุนฝั่งเราแล้วตอนนี้น้ำออกรอบลูก กดฝั่งนี้แล้วหนุนฝั่งเรา
ฝั่งฝั่งที่เป็นออฟฟิศให้หนู
เนี่ย หนุนฝั่งเราออฟฟิศอยู่ตรงนี้ เห็นไหม
ครับอยู่นี่
เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยเราก็ดูโอ้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ สาเหตุเพราะ สินแสไม่ให้น้ำโอบชนกันรอบลูกมันแทงน้ำออกเพราะฉะนั้นหนุนตรงนี้ขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง กระดกตูดตรงนี้ขึ้น
ต้องให้ตรงนี้น้ำออกมา
ใช่ดูนะกระดกตูดตรงนี้อีกสองมิล
ไม่ไม่เอารอบรอบหมด
ให้วงแหวนน้ำไม่มีด้านหน้าแต่ไม่จำเป็นจะต้องหายไปเยอะเนี่ยอย่างเงี้ยได้หายไปแล้วแค่นี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหันหันหันลูกทางนี้ได้ทีนี้นะดูนะ เราตั้งแล้วนี่เป็นกำแพงอ่ะแต่ประตูอยู่ตรงเนี้ย ประตูอยู่ตรงนี้เราตั้งข้างกำแพงแบบนี้ เราต้องเฉียงน้ำเข้านะโดนดูดเข้ามามันจะอัดอยู่ข้างใน น้ำจะโดนแหวกแบบนี้นี่น้ำมันต่อเห็นไหมน้ำมันจะโดนแหวกอย่างเงี้ย นี่คือขยะเข้าหน้าตาน้ำจะเป็นอย่างนี้เลยอ้าออก ง่าย เอามือเกาะบ่าตรงตรงขยะเอามือเกาะแล้วเอานิ้วดัน แค่นี้มันจะอัดขยะออกมา
อ๋อยกให้มีแกบหน่อย แล้วมันก็จะไหลออกมา
ใช่แต่เบื้องต้นเลยอ่ะสมมติจบไปแล้วอ่ะ เราก็ต้องเอาอิฐประคองด้านหน้าไว้ด้วยตอนนี้ด้านหน้าไม่สัมผัสพื้นเนี่ยมันลอยถ้ามันลอยอย่างเงี้ย เวลาเราไปขยับเนี่ยมันขยับได้เห็นป่ะเราเอาอิฐอ่ะเขาให้ไปเยอะ
ตอนจบเราก็คือล็อกให้แน่น
อ่าทีนี้ลูกค้าผลักมานี่
ไม่เป็นละ
อ่ะ บ่าตะไคร่ขึ้นลูกค้าจะขัดบ่าแล้วทีเนี้ยแต่ได้แต่บ่าบนเท่านั้นนะ ลูกค้าก็ดันเลยเลย
ไม่ตกเพราะมีของ
ไม่ตกมันมีบ่าล็อกอยู่ แล้วเราก็เกาโดยส่วนใหญ่ผมใช้เล็บเนี่ยเกาแล้วก็เนี่ยรับปล่อย ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วเราขยะขึ้นมาตรง ปั๊บไอตอนที่เราขัดไม่ต้องไปวักไม่ต้องอะไรให้วุ่นวายขัดเสร็จปั๊บเราก็ดันเอาไว้เดี๋ยวมันตรงตรงนี้แล้วเราก็แง้มแง้มพอวางปั๊บลูกก็จะหมุนต่อ อย่าใช้มือหมุนลูก ฮวงจุ้ยต้องทำงานเองแต่สมมติหลายปีแล้วอ่ะฮะ
ต้องแบบนี้นะให้น้ำอยู่อย่างนี้นะ
มีตัวมีวงแหวนซับแรงน้ำนี่ไงของเราไม่มีมันเลยกระเด็นเยอะ
ไอ้ลูกแค่หมุนข้ามไป
นี่ ลูกนี้ถือว่าดี น้ำหนักดีมาก เพราะพอกลับแล้วก็หมุนขวางเส้นเหมือนเดิมได้ บางลูกพอกลับแล้วมันหมุนลายยาวแกว่งไงมันจะไปหมุนลายอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย ลูกนี้หมุนได้ด้วย แต่เดี๋ยวมันจะแกว่งไปแกว่งมาแกว่งมาแกว่งไปทางที่ดีหมุนให้เป็นรหัสวิทย์นะ จีนเขาถึงเล่นลูกสีทอง เห็นไหม อ้าวไม่งงนะ ขั้นตอนสุดท้าย
วางแนวรูปโลก
ถ้าลูกหมุนเร็วอยู่ชะลอลูก ดึงปั๊บ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเสียบต้องหมุนเอง สังเกตน้ำนี่ หน้าน้ำยังเลี้ยมอยู่มันเป็นสูญญากาศลูกค้าถึงพยายามอย่าไปขัด ถ้าขัดแล้วน้ำหายซูดลงไปแปลว่าบาบิน ถ้าหวามใหม่ๆอ่ะมันเริ่มหวามอ่ะเอามาให้เราบดบ่าได้เราไม่คิดค่าใช้จ่ายในการบดบ่านะ ประมาณสามนาทีเสร็จแต่ทางที่ดีอย่าไปขัดบ่านั้น บ่ารีดน้ำตัวนี้อย่าขัด ตัวอื่นถ้าขัดไปพอเสียบปั๊บมันจะหมุนเองสมมติว่าออฟฟิศปิดเย็นก็ไม่จำเป็นต้องเปิดแต่ถ้าเรานอนอยู่ที่นั่น เรารู้แน่นอนเลยว่าน้ำไม่แห้ง ให้ฮวงจุ้ยหลับทำไม เปิดแม่งไปเหอะ ปั๊มใช้ห้าปีเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะคิดดูเฉลี่ยวันไม่ถึงห้าสิบตังค์คุ้มไหมถ้าทำฮวงจุ้ยแล้วรวย จิ้มปั๊บมันก็จะติดเลยหมุน เห็นไหม อ้าวทีเนี้ย หน้าที่ทิ้งเป็นของลูกค้า ลูกค้าอย่าลืมมันเร็วเพราะอันนี้
เอาเอาพี่พี่โอเคพี่ประกอบไว้เดี๋ยวผมไปลุยต่อ
เนี่ย